ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของ Kawasaki ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ Kawasaki นั้นจะพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์เข้าสู่ตลาดเมืองไทย สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา ผมได้มีการวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ไปแล้ว ก็มีคุณผู้ชมหรือว่าแฟนคลับของ Kawasaki หลายท่าน สนใจสอบถามกันถึงบิ๊กสกูตเตอร์อยากให้มีการพัฒนาเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อต่อสู้กับ Yamaha X-Max Connected หรือ Honda Forza สามห้าศูนย์ โดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา กระแสของ Big Scooter เติบโตอย่างร้อนแรงครับ วัยรุ่นยุคใหม่ หันมาสนใจ Big Scooter กันอย่างมากมาย ยอดขายถล่มทลายทุกปี จนถึงขั้นรถขาดตลาดต้องเข้าคิวรอกันยาวนาน บางคนรอกัน สาม เดือน หก เดือนกว่าจะได้ขี่ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และก็ไม่มีใครคาดคิดครับว่ากระแสของ Big Scooter จะร้อนแรงขนาดนี้ ในขณะที่ Honda Forza สามร้อย พัฒนาต่อเนื่องเป็น Forza สามห้าศูนย์ Yamaha X-Max สามร้อย ก็พัฒนาเป็น X-Max Connected Suzuki เองก็มี Burgman สี่ร้อย แต่ว่า Kawasaki นั้นเป็นเพียงค่ายเดียวใน สี่ ค่ายญี่ปุ่น ที่ไม่มี Big Scooter ออกมาแข่งขันด้วย หลายคนก็เลยน้อยอกน้อยใจ บางคนก็ขอให้ผมนั้นช่วยไปคุยกับทางผู้บริหารของ Kawasaki ด้วยครับว่า คนไทยขณะนี้ หรือว่าแฟนคลับของ Kawasaki ในเวลานี้ต้องการ Big Scooter ครับ วันนี้ผมก็เลยมีเรื่องราวจะมาเล่าสู่กันฟังครับว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้บริหารของ Kawasaki สอบถามเกี่ยวกับแผนการนำเข้า Big Scooter หรือว่าจะมาผลิตที่เมืองไทยของเราหรืออย่างไร เพราะว่าในช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว Kawasaki ที่ยุโรปได้มีการเปิดตัว Big Scooter รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เจ สามร้อย โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน อิกมาโชว์ สองพันสิบสาม ประเทศอิตาลี วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับของ Kawasaki ยุโรปเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ไม่เคยมีมาก่อน ที่ Kawasaki นั้นจะพัฒนา Big Scooter เข้าสู่ตลาดยุโรป จากกระแสข่าวในช่วงเวลานั้น Kawasaki มีการยืนยันครับว่าจะพัฒนาสกูตเตอร์ออกมา สาม รุ่น ประกอบไปด้วย เจ หนึ่งสองห้า เจ สามร้อย และ เจ ห้าร้อย ซึ่งจะมีรูปโฉมที่เหมือนกันทั้งหมด แตกต่างกันที่เครื่องยนต์ครับ ภายหลังการเปิดตัว เจ สามร้อย ในยุโรปแล้ว ผมก็มีโอกาสได้เจอเจอกับทางผู้บริหาร Kawasaki ในเมืองไทย สอบถามครับว่า จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ เจ สามร้อย จะมาขายในเมืองไทย คำตอบก็คือ Kawasaki นั้นไม่มีแผนในการทำตลาดในเมืองไทยครับ ไม่มีนโยบายนำเข้า เพราะว่าต้นทุนในการนำเข้าค่อนข้างสูง บวกกับไม่เชื่อว่า Big Scooter จะได้รับความนิยมในเมืองไทย ซึ่งณขณะนั้นนะครับ Honda เพิ่งจะเปิดตัว Forza สามร้อย ในเมืองไทยไป ในช่วงต้นปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอดขายในช่วงแรกยังทำได้ไม่ดีนัก ดังนั้นผู้บริหารของ Kawasaki ก็เลยมองว่า ตลาด Big Scooter ยังไม่ถึงเวลา และก็ไม่เชื่อว่าคนไทยจะนิยมชมชอบ สรุปก็คือ ไม่มีแผนในการทำตลาดในเมืองไทย และบอกทิ้งท้ายด้วยครับว่า ถ้าตัวเขายังอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร Kawasaki จะไม่มีการผลิตหรือนำเข้า Big Scooter อย่างแน่นอน ในขณะที่ผมนั้นมีความเชื่อครับว่าวันหนึ่ง Big Scooter ต้องแจ้งเกิดในเมืองไทย และจะเกิดกระแสนิยมอย่างมากมาย เพราะว่าทิศทางตลาดมันกำลังเดินหน้าไปทางนั้น อีกเหตุผลสำคัญก็คือว่า ในช่วง สิบ ปีที่แล้ว Kawasaki นั้นกำลังอร็ดอร่อยกับการขายรถสปอร์ตทั้ง Ninja สองห้าศูนย์ พัฒนาต่อเนื่องเป็น Ninja สามร้อย และ อี อาร์ หก เอ็น รวมถึงมินิสปอร์ตหรือ mini motard อย่าง เค เอส อาร์ ก็กำลังร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง รถผลิตไม่ทันขาย ดังนั้น Big Scooter ที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย จึงไม่ได้รับความสนใจในการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย มาถึงวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว Kawasaki เปิดตัว เจ สามร้อย ในเมืองไทย ช่วงแรกอาจจะขายได้ไม่มากนัก แต่เมื่อกระแสมาแล้ว อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ เหมือนเช่นที่ Forza สามร้อย ช่วงแรกออกมาก็ยังขายไม่ดี จวบจนกระทั่ง Yamaha เปิดตัว X-Max สามร้อย ออกมาแข่งขันด้วย ตลาดก็เลยมีความคึกคัก ตื่นเต้น ยอดขายมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วครับว่า อะไรก็หยุดไม่อยู่ รถมีการขาดตลาดทุกปี ดีลเลอร์ หรือว่าร้านขายมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ต่างก็แฮปปี้ ค้าขายมีกำไร ตั้งราคาแพงแค่ไหน คนก็แย่งกันซื้อครับ สำหรับ เจ สามร้อย ผมบอกไปแล้วครับว่าเปิดตัวที่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบสาม ถัดมาอีก สอง ปี Kawasaki ยุโรปก็เปิดตัว เจ หนึ่งสองห้า อีกหนึ่งรุ่น ในงาน อิกมาโชว์ สองพันสิบห้า ทั้งสองรุ่นนะครับ หน้าตาเหมือนกัน แตกต่างที่เครื่องยนต์เท่านั้น ดูจากรูปแบบดีไซน์ของมัน ณ ชั่วโมงนั้นก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว บอกเลยครับว่ามันมีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว ถ้าจะเปรียบเทียบกับ Honda ต้องหมายถึง Forza สามร้อย รุ่นแรกครับ อย่าเอา Forza สามห้าศูนย์ รุ่นปัจจุบันนี้ไปเปรียบเทียบ หรือแม้แต่ X-Max Connected ก็ตาม เพราะว่าดีไซน์มันแตกต่างกันถึง สิบ ปี ถ้าเอา เจ สามร้อย คันนี้ หรือว่า เจ หนึ่งสองห้า นะครับ ที่มีหน้าตาเหมือนกัน มาจอดคู่กับ Forza สามร้อย รุ่นแรกในเมืองไทย ผมบอกเลยครับว่า Kawasaki นั้นกินนิ่มๆเลยครับ น่าเสียดายว่า Kawasaki ในช่วง สิบ ปีที่แล้ว เชียร์ไม่ขึ้นครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Kawasaki นั้นเป็นบริษัทญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจะเปลี่ยนแปลงนโยบาย เปลี่ยนแปลงแนวทางการบริหารงานนั้นเป็นเรื่องใหญ่
It's making light of city the story
อะไรที่เสี่ยงต่อหน้าที่การงานนะครับทั้งผู้บริหารชาวญี่ปุ่น
J one
ผู้บริหารชาวไทย
enjoy beating
ต่างก็คงไม่มีใครอยากจะเสี่ยง กับความผิดพลาดในการนำสินค้าเข้ามาแล้วขายไม่ได้
comfort thanks to
แต่ถ้าวันนั้นนะครับคาวาซากิ
satisfy yourself
เป็นของคนไทย
destination underseat
เหมือนเช่นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
and a bag.
ซึ่งในช่วงเวลานั้น
Convenience
คนไทยเป็นเจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
we try to
ซึ่งก็คือบริษัทกอรี่คาวาซากิ ที่มีคุณชาญชัย มโนมัยพิบูลและคุณปิติ
Need to charge your telephone on the go?
มโนมัยพิบูล สองพี่น้องช่วยกันบริหารงาน
Secure
คนไทยถือหุ้นในกอรี่คาวาซากิ
easy
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
some last
ขณะที่โรงงานคาวาซากินั้นคนไทยเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลงานที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วทุกท่านคงจำกันได้
free J one two five
สปอร์ตตระกูล เค อาร์
clock,
Serpico Victor
accurate fuel gauge,
เกิดจากคนไทยนะครับ
anti
ตลาดมีการแข่งขันสูงมากนะครับ คนไทยต้องการรถสปอร์ตที่มีความเร็วความแรง รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์แบบครอบครัวกึ่งสปอร์ต หรือกระเทย
one two five
รถครอบครัวก็เช่นกัน
digital
ญี่ปุ่นไม่มีขายนะครับ คนไทยต้องขอให้มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตลาดเมืองไทย
starter
ซึ่งก็แน่นอนครับว่าคนไทยต้องลงทุน เสียค่าวิจัยพัฒนาต่างๆมากมาย จนกระทั่งคาวาซากินั้น
fun and
สามารถทำยอดขายได้อย่างถล่มทลายในช่วงก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
passenger
ก่อนจะเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง แล้วก็ขายหุ้นคืนทั้งหมดให้กับญี่ปุ่นไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าวันนี้นะครับคาวาซากินั้นยังเป็นของคนไทย ผมเชื่อว่าทั้งคุณชาญชัยและคุณปิติ มโนมัยพิบูลต้องมีการพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแข่งขันด้วยอย่างแน่นอน พูดถึงคุณปิติแล้วนะครับ ผมเองก็ยังเสียดายนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยให้โอกาสผมนะครับไปเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด
J one
แต่ผมก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นไว้ ยังคงชื่นชอบการเป็นสื่อมวลชนในวงการมอเตอร์ไซค์อยู่ ก็ต้องกล่าวขอบคุณย้อนหลังไป ยี่สิบ กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ คิดแล้วก็น่าเสียดายครับ คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะครับว่า ยุคนี้บิ๊กสกูตเตอร์ถ้ามีครบทั้งสี่ยี่ห้อ เหมือนเช่นสมัยก่อนนะครับที่คาวาซากินั้นมีทั้ง เค อาร์ Serpico Victor เครื่องยนต์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ออกไปท้าชนกับ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี Yamaha เองก็มี ที แซด อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มี วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Suzuki ก็มี อาร์ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ Gamma ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่คนไทยมีความสุขที่สุดในการขี่มอเตอร์ไซค์กับยุครุ่งเรืองของมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ ถ้าวันนี้มี เจ สามร้อย รุ่นที่สอง รุ่นที่สาม ออกมาแข่งขันกับ Forza สามห้าศูนย์ X-Max Connected ก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะมี เจ สามห้าศูนย์ เจ สี่ร้อย ออกมาก็ได้ อย่างไรก็ตาม ความหวัง Big Scooter ของ Kawasaki ที่ดูเหมือนจะริบหรี่ แต่ถ้าหากว่า Kawasaki ที่อินโดนีเซีย มีความต้องการบิ๊กสกูตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าขณะนี้เสียงของอินโดนีเซียนั้นใหญ่กว่าเมืองไทย นินจา แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ก็เกิดขึ้นเพราะอินโดนีเซียต้องการ Kawasaki ที่ญี่ปุ่นจึงได้มีการพัฒนาออกมาให้กับคนอินโดนีเซียใช้โดยเฉพาะ ส่วน Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นั้นเหมือนเป็นของแถมครับ เพราะว่าใช้โครงตัวถังร่วมกัน ดีไซน์เหมือนกัน แตกต่างที่เครื่องยนต์เท่านั้น แต่ว่าพิมพ์เขียวเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย แค่ขยายไซส์ให้กว้างขึ้น คือพัฒนา แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แล้วได้แถม สี่ อาร์ อีกตัวหนึ่ง เน้นวางขายที่ญี่ปุ่นแล้วก็เมืองไทยเป็นหลัก แต่ถ้าคนอินโดนีเซียนั้นอยากได้ ราคาจะแพงมากครับ เพราะว่า กำแพงภาษีรถที่เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นจะสูงมาก ลุ้นเพียงอย่างเดียวนะครับว่าถ้าคนอินโดนีเซียต้องการบิ๊กสกูตเตอร์เมื่อไหร่ คนไทยก็อาจจะได้ใช้ตามไปด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ